ลำดับต่อนนี้ไปก็จะนำเรื่องพระจักคูบาลมาแนะนำในการปฏิบัติแก่ท่านสำหรับในตอนนี้ก็ขอต่อจากตอนก่อนเพื่อในตอนก่อนนั้นได้หยุดลงไว้ตอนที่พระจักคูบาล ได้น,นัดหมายกับบรรดาพระบิสุสบา์ทั้งหลายคือปรึกษากันว่าบรรษานี้เราจะปฏิบัติในอันัยอิทิยาบทใดบ้างบรรดาพระท่านหลายที่เป็นลูกน้องก็กราบเรียนว่าครับผมจะอยู่ในอิทิยาอิิยาบทสี่ขอรับอิทิยาบทสี่คือการปฏิบัติการนั่งเดินยืนนอนเท่าสี่อิทิยาบท แต่เด่ว่าสำหรับพระจักุบาลแลือท่านมหาบาลจำชื่อให้ดีนะขรับในที่นี้ในพระบาลีท่านให้ชื่อว่าพระจักรุบาลบ้างชื่อเดิมว่ามหาบาลบ้างในแต่ว่าในที่บางแห่งท่านเรียกตัวชัานเองที่ว่าปาลิตะบ้างเขาได้โปรดอยจะฟังสับสนกันเป็นอันว่าเมื่อพระเทระ ได้รับฟังอย่างนั้นก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นตัวฉันเองจะอยู่ในอิธิยาบทสาคือนั่งยืนเดินแต่ความจริงอาการอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นการที่เป็นการเบียดเบียนกายเกินไปสำหรับท่านหลายผู้เป็นนักปฏิบัติไม่ควรจะปฏิบัติตามนี้ แต่ว่าที่พระเจ้าุมบาลท่านได้เป็นอรหันต์ได้แล้วปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ผมบอกแกท่านทั้งหลายบอกว่าไม่ควรท่านอาจจะเห็นว่าเป็นการคัดค้านความดีของท่านผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบท่านนี้ก็ต้องขอตอบท่านบอกว่าจงเว้นส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิรมฐานุโยคที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าการปฏิบัติเบียดเบียนตนมากเกินไปจะไม่เป็นปัจจัยให้มันเกิดมรรคผลกลำบากเครียดอีกประการหนึ่งสำหรับการมสุขานิการิโยกคือย่อหย่อนเกินไปก็เป็นปัจจัยไม่เกิดผลในความดีเช่นเดียวกันกรรมสุขานิการิโยก กามะแปละวะ่าความใร่เวลาปฏิบัติอยากจะสาเร็จแบบนั้นอยาจะได้แบบนี้นี่เป็นอารมณ์พุ่งสา่านเป็นอาการเขาตัณหาเราปฏิบัติเพื่อละตัณหาแต่ว่านําตัณหามาแล้วเข้าไปใส่ไว้ในใจเราก็ละไม่ได้เก็กลายเป็นคบตัณหาไป คนปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิบัติทาพอทำใจให้สบาย,บายให้ไกลกาย,กายให้ใจยาให้ทุกนักนี่ไม่เป็นการนี่เป็นการสมควรจะไปเหตุบรรลุมรรคผลแต่ว่าที่พระจักคุบาลตั้งทำอย่างนั้นเพราะกฎของกรรมของท่านถึงท่านนั้นหลายจะได้รับฟังในการข้างหน้าตามพระบาลีกล่าวไปว่าเมื่อท่านมหาเทระคือจักคุบาล นับตั้งแต่บัดนั้นวันข้าวรรนสาเป็นต้นไปท่านก็ไม่ยอมไม่ยอมนอนทั้งสิน้นคำว่าไม่ยอมนอนนี่แปลว่าถือในสัตชิแต่ความจริงในสัตชินี่เขาถือก็เป็นจังหวะจังหวะ <c oughs> เวลาใดที่เราจะนั่งตามปกติเราก็นั่งแต่แต่ว่าไม่เป็นการทรมานตนเกินไปเอาแต่พอดีพอควร ไม่ใช้เวลาให้เครียดเกินไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าพระคัจจกุมบาลนี้รู้สึกว่าหนักมากนี่เป็นกฎของกรรมของท่านให้กล่าวตามพระบาลีว่าเวลาเมื่อหนึ่งเดือนผ่านไปโรคก็ขึ้นแก่ในตาของท่านน้ำตาไหลเป็นสายน้ำออกทั้งสองข้างเหมือนกับสายน้ำที่ไหลออกจากหม้อทะลุ ท่านบำเพ็ญเพียรสมนธรรมตลอดกลางคืนราตรีทั้งสิน้นในเวลารุ่นขึ้นเข้าในห้องเป็นนั่งแล้วปฏิบัติต่อไม่ยอมนอนในเวลาพิขาจารย์คือเวลาบิบาดาบาตบรรดาพิสุทธิ์นั้งไหลที่เป็นรูปสิทิ์อีกหกสิบรูปเข้าไปสู่ในสำนักของพระเทระแล้วกล่าบเปลี่ยนว่า ท่านเจ้าข้าเวลานี้เป็นเวลาพิขาจารครับพระเทระก็ตอบว่าอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านทั้งหลายท่านผู้มีอายุเอาผ้าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะถือบาและจีวอของผมออกไปเมื่อกล่าวตรงนี้แล้วก็ให้เธอทั้งหลายถือบาและจีวรของตนออกไปแล้ว บรรดาพิสุทธิ์เั้นไหลเห็นตาข้างสองของท่านมีน้ำตาลนองอยู่มีความสงสัยที่ในกลาบเพียนถานว่าพระคุณเจ้าขอรับในตาของท่านเป็นอะไรขอรับพราเทระผู้มีจึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุลมมันแทงตาของผมมันดาพิสุทธิ์นั้นไหลจึงกล่าวว่าท่านขอรับ หมอปรบัรณาละไว้ไม่ใช่หรือครับเราควรจะไปบอกหมอดีไหมท่านตอบว่าดีแล้วท่านนางไหลเมื่อบรรดาพิสุทธิ์นางไหลได้รับทราบอย่างนั้นก็ไปบอกให้แกหมอคือรับอนุญาตแล้วก็ไปบอกแกหมอหมอเขาก็หงน้ํามันส่งไปถวายท่านพระเถระเมื่อหยอดเวลาจะหยอดน้ามัน ห,หยอดในจมูกหมอนี่ก็แปลกเหมือนกันโรคเกิดขึ้นที่ตาแต่ว่าหมอให้หยอดน้ำมันในจมูกก็ต้องคิดเพราะท่านเป็นหมอแต่ว่าเวลาที่จะหยอดน้ำมันท่านนั่นนั่งหยอดท่านผู้รับฟังก็คิดดูว่าท่านนี่ท่านถือสัจจะในเนสสชิจริงๆมื่อเวลาจะหยอดน้ำมันไม่ยอมนอนหยอด นั่งหยอดแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปยังไงก็ไหลออกหมดเมื่อหยอดแล้วก็เที่ยวเข้าไปในบ้านคําว่าเที่ยวไปในบ้านก็หมายว่าไปบินาบาหมอยเห็นท่านยังเรียนถามว่าท่านขอรับได้ยินว่าลมแทงตาของท่านอา้าวลมแทงตาของพระผู้้เป็นเจ้าใช่ไหมครับพระเทระก็ตอบว่าใช่ทมุบาศก หมอ,อยังถามว่าท่านโยค่าก็ผมหุงน้ำมันส่งไปถวายพร้คุณเจ้าได้ยอดทางจมูกแล้วหรือครับพระเทระก็ตอบว่าหยอดแล้วทอุบาสกหมอถามว่าเดี๋ยวนี้อาการเป็นอย่างไรครับพระเทระก็ตอบว่ายังแทงตาอยู่อาการยังเจ็บยัโปวดอยู่มันยังไม่คลายตัว หมอคิดชะงนในใจแล้วเขาคิดว่าเราส่งน้ำมันไปเพื่อรักษาให้ระงรับให้หายได้ด้วยการหยอดพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าว่าเหตุเช่นไหนแต่คุณเจ้าโรคนี้จึงบอกว่าอาการของโรคนี้มันยังไม่หายน่าแปลกใจจึงได้เรียนถามต่อไปว่าท่านเจ้าค้า น้ำมันนั้นพระคุณเจ้านั่งหยอดหรือว่านอนหยอดพ็รับพระเทระฟังแลว้วก็นิ่งเสียเพราะอะไรเพราะน้ำมันนี่มันต้องนอนหยอดแต่ว่าท่านแอบไปนั่งหยอดมื่งไหลหมดแม้จะหมอจะซักถามยังไงก็าตามท่านก็ไม่ยอมพูดหมอจึงนึกในใจว่าถ้ากระไรก็ดีเราจะต้องไปดูที่อยู่ของพระเป็นเจ้าด้วยตนเอง น้าจะในเหลีกละจากพระผู้เป็นเจ้าไปไปดูวิหารที่ท่านพระผู้เป็นเจ้าพักอยู่คำว่าวิหารนี่จะไม่ดีว่าเป็นที่ยอยู่แม้จะเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็เรียกวิหารวิหาระในแปลว่าที่อยู่ไปตรวจดูที่นั่งที่นอนของท่านเห็นได้ที่นั่งกับที่เดินไม่มีที่นอน ยึงได้มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อองค์นี้ท่านไม่นอนแน่แล้วท่านนั่งหยอดจมกูกจังได้เรียนถามได้ว่าท่านเจ้าค่ะน้ำมันนั้นพระคุณเจ้านั่งหยอดเว่าหรือนอนหยอดอาเทระก็ไม่ตอบท่านคนหนึ่งหมอก็อ้อนวอนซ้ําว่าท่านผู้เจริญขอท่านอย่าได้ทําอย่างนั้นธรรมดาว่าสมณธรรม ในเมื่อร่างกายยังเป็นไปอยู่คือว่าชีวิตยังทรงอยู่อาจจะทำอะไรคนได้ขอพระคุณเจ้ากรุณนาน,นอนแล้วก็หยดน้ำมันตาจะได้หายเถึงรับพระเถระเดินตอบว่าคุณหมอไปก่อนเอถิดข้าพเจ้าจะปรึกษาเพื่อนดูก่อนความจริงคำว่าเพื่อนของท่านในที่นี้มันไม่มีใคร ญาติพี่น้องของท่านก็ไม่มีจะมีแค่แต่บรรดาพระภิกษุของท่านหลายที่อยู่ร่วมกันแต่ท่านก็ไม่ปรึกษาพระพวกนั้นท่านย่องไปปรึกษากับร่างกายของท่านถ้าปรึกษาแบบนี้ว่าท่านปรึกษากับร่างกายอยู่แบบนี้ว่านี่นปาลิตะอย่าลืมในกอรับปาลิตนี่ท่านเรียกชื่อของท่านเอง ว่าปาริตะผู้มีอายุท่านจงว่ามาก่อนที่ว่าท่านจะเห็นกระโกตาหรือว่าจะเห็นแก่พระพุทธศาสนาก็สังสารวัฏอันหาที่สดมีได้อันใครใครตามค้นไปให้รู้ถึงที่สดไม่ได้การขั้นานานับตัวขอท่านผู้บอดด้วยจากสุหามีไม่ นี่หมายความว่าสังสารวัตรคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่รู้จักจบขนาดใดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างความดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมหมดจากบุญวาสนาบาร,รมีหรืบาร,รมีในการเป็นเทวดาหรือผมก็ามาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ากรรมชั่วยังติดตามเราอยู่เราก็ไปเกิดในอบายภูมิ นี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยท่านบอกว่าจะนับแต่ท่านเป็นผู้มีจักษุบอดแบบนี้หมายความในชาติก่อนๆนะเคยตาบอดมาแล้วนับนามนน,ะมน,ไ,นไม่ทนทําไมจึงจะมาสนใจกับไอตาบอดชาติเดียวที่จะไปนิพายนกันนี่ต่านคิดอย่างนี้แล้วคิดต่อไปว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ล่วงไปแล้วหลายร้อยหลายพันพระองค์ในพระพุทธเจ้าเหล่านั้นพระพุทธเจ้าแม้แต่องค์เดียวก็ไม่เคยกําหนดได้ว่าอาที่ไม่เคยกําหนดได้ว่าสังสารวัฏนี่มันจะไปจบลงตรงไหนถ้ายังไม่หมดกิเลสแต่ว่าท่านผูกใจไว้เดี๋ยวนี้เองว่าจักไม่นอน จนตลอดเวลาสามเดือนตามสัจจะที่ให้ไว้เอจนั้นจะสุขของท่านเองจะจิบหายคือจะแตกเสียก็ดีจะพังไปก็ดีก็ตามใจมันเถิดเราจะไม่สนใจกับร่างกายกับจักสุเราจะสนใจกับาศาสนาอย่างเดียวคือมุ่งม,มัรคมุ่งผลให้ถึงให้ถึงเป็นพระอริยชนคือเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานให้ได้ นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็ต้องดูทั้งน้ําใจของพระจักรพรบาแต่ผมให้ดูน้ําใจอย่างเดียวนะผมไม่ได้แนะนําให้ท่านวายยต้องนั่งอย่างพระจักรพรบาต้องทรมานอย่างนี้เองถือเป็นกําลังใจว่าร่างกายนี้ไม่สําคัญส่วนประกอบของร่างกายก็ไม่สําคัญมันจะพังเมื่อไรก็เชิญให้มันพังไป เราจะให้มันพังมันก็พังเราไม่ให้มันพังมันก็พังถ้าว่านจะพังไปตามสภาพของมันก็เชิญเถิดปล่อยให้มันพังไปกําลังใจของท่านนันลายถ้ามายึดอยู่ในร่างกายเมื่อไหร่เมื่อนั้นท่านเป็นพระอรหรันในพระบาลีกล่าวว่าท่านกล่าวเป็นภาษิตว่าจักสุคอในตา ที่ท่านถือว่าเป็นของตัวนี่ท่านเตือนตัวของตัวเองมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดเอหูมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดกายนี้ก็บมันกันมันพังไปเมื่อไรก็เชิญฉันไม่แย่เสกับเธอเธอเป็นแดงของความทุกข์ฉันไม่ต้องการ แม้สปปรรพสิ่งท่านหลายที่เราอาศัยมันอยู่คือวัตถุธาตุท่านหลายอันเป็นเรือนร่างหรือวิหารน่ะของใช้ทั้งหมดมันจะเสื่อมมันจะสลายตัวอย่างไรก็เชิญให้มันหมดไปเพ่งกล่าวต่อไปว่าปาลิตะเทตจะไหนท่านจริงประมาทอยู่อยากสุที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะสุูญมเสมียก็เชิญ จะประมาทอยู่ทำไมจเจ้าใจเข้าไปจดจ่อในสิ่งทัานหลายเหล่านี้ว่ามันจะทรงตัวเพื่อประโยชน์อะไรหูก็เหมือนกันมันจะสุดโรมไปยังไงก็ช่างมันร่างกายมันจะพังก็ช่างมันเชิญให้มันเป็นไปตามอธัธยาศัยแม้ว่าสรรพสิ่งนั้นหลายอันอาศัยกายนี้ก็สุดโรมไปเสียเถิดสิ่งทัานหลายนะ จะเป็นบ้านเรือนโรงทรัพย์ถินต่างๆนี่ท่านตัดมาแล้วการตัดลาบตายศเป็นปัจจัยของความสุขเป็นปัจจัยของพอระอรหันต์ท่านตัดมาหมดแล้วท่านกล่าวต่อไปว่าปาลิตาเหตุเช่นไหนจึงประมาทโยจากสุขของท่านที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะแตกมันจะพังก็เชิญหูมันจะเสียก็เชิญหรือว,วรูป ที่เป็นเหมือนกันอย่างนั้นนี่คือร่างกายจะมันจะพังก็เชิญสรัพยสิ่งที่ตนอาศัยอยู่นีไมันจะแตกไปก็เชิญปาริตะเหตุจะไหนท่านจึงประมาทอยู่นี่ท่านเตือนใจของท่านคือไม่สนใจในร่างกายเข้าในพระบาลีที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนได้ถ้าวางกายเสซนได้เมื่อไรแล้วก็ถึงอรหัตผลมีความสุขเมื่อนั้น มันวางตรงกายอย่างเดียวไม่ต้องไปวางที่อื่นถ้าวางกายได้อย่างอื่นมันก็วางได้หมดท่นานพระเถระให้โอไหวแก่ตนด้วยวาระทั้งสามครั้งอย่างนี้แล้วได้นั่งนั่งเอาน้ำมันเป่าเข้าจมกูกแล้วจึงเข้าไปินบ,บาตหมอเห็นแล้วยังถามว่าท่านโยคางท่านเป่าน้ำมันเข้าในจมูกแล้วหรือยัง พระเทระก็ตอบว่าเป่าแล้วท่านบาศกหมอถามว่าเป็นยังไงบ้างครับท่านก็ตอบว่ามันยังเสียดแทงอยู่หมอถามว่าท่านนั่งหยอดหรือว่าท่านนอนหยอดตอนนี้ท่านก็นิ่งเสียท่านกล่าวว่าแม้แต่หมอถามซ้ำๆๆท่านก็ไม่ตอบขณะนั้นหมอกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญ ท่านไม่ทำความสบายตั้งแต่วันนี้ขอท่านอย่าได้กล่าวว่าหมอคนนี้หงน้ำมันถวายท่านแล้เกับผมก็เช่นเดียวกันจะไม่กล่าวว่าผมหงน้ำมันถวายพระผู้เป็นเจ้าเพราะเกรงว่าจะเสียชื่อเพราะด้วยน้ำมันที่ถวายไปนี้ถ้าหยอดใน,นจมกูกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเท้าท่านนอนหยอดมันก็จะหายทันทีนี่ยาเขาศักสิท์จริงๆ พระเทระมาถูกหมอบอกเลิกแล้วก็กลับไปสสวิหารคิดในใจว่านี่เธอพูดกับตัวเองเวลานี้หมอก็ก็บอกเลิกแล้วอย่าได้ละอดียาบดสินะเธอเป็นสมณะเธอเป็นผู้สงบเธออย่าไปยุ่งกับขันห้า ขั้นห้าลูกตามันจะเป็นยังไงก็เชิญเราต้องการอย่างเดียวคือพระพุทธศาสนาคําว่าพระพุทธศาสนาแปลว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาแปลว่าคําสอนวาจาใดที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วเวลาวาจานั้นเราจะส่งไว้ไม่ยอมละถ้าท่านเากล่าวเตือนใจท่านบอกว่าปาลิตะ ท่านถูกหมอก็บอกเลิกจากการรักษาแล้วหมอก็ทิ้งเสร็จแล้วเที่ยงแต่ต่อมัจุราชที่หมายความว่ามันเที่ยงแท้แน่นอนว่าร่างกายไม่นกายมันจะพังมันจะตายเหตุเช่นไหนท่านจึงประมาทอยู่เล่าเร่งรัดในการทำสมณธรรมให้ยิ่งขึ้นเมื่อตักตนตนตักเตือนตนแบบตนเองแบบนี้แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรม ลำดับนั้นพอมัชฌิมยามล่วงไปแล้วดวงตาของท่านและกิเลสก,ก็แตกพร้อมกันคือลูกตาก็บอดกิเลสก,ก็ดับเป็นพระอราหารันต์ท่านบอกก่อนไม่ก่อนแล้วไม่หลังจากกันคือ้ดวงตาแตกกับความเป็นพระราหันต์ี้พร้อมกันพอดี พราสายที่กําลังใจตัดว่าตาก็ดีหูก็ดีร่างกายก็ดีขอที่เนืน่งกดดีมันจะพังก็ช่างมันฉันไม่สนใจท่านเป็นพระหันขั้นสุขวิปัสสโกเข้าไปสู่ในห้องที่นั่งแล้วยังไม่นอนเพราะมันยังไม่ครบสามเดือนไม่เวลาวินดาบาดบรรดาวิสุทธน,นหลายเบเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญ เวลานี้เป็นเวลาพิขาจารอรับพระเทระถามว่าถึงเวลาบิณฑบาตแล้วหรือท่านผู้มีอายุทั้งหลายที่สุดนั้นหลายก็กลาบกล่าบเรียนว่าถึงแล้วขอรับท่านพระเทระจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านนั้นหลายไปเถิดผมไปเถิดผมไปไม่ไหวที่สุดนั้นหลายกล่าวว่าท่านเหล่าครับ ท่นบ them, it, ัวตาของผมนะมันแตกไปแล้วไปไม่ไหวขอทัางท่านหลายไปกันแล้วกันเธอทั้งหลายเหล่านั้นแลดูตาของพระมหาเถระแล้วต่างคนต่างก็ร้องให้น้ำตาไหลรอพระรวัทูเจริญฉันอย่าได้คิดเย็นไปเลยครับพวกกับผมทั้งหลายจะปฏิบัติท่าน ว่าดังนี้แล้วก็ทําวัดปฏิบัติที่ควรจะทําเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่บ้านเพื่อบินบบาตบรรดาชาวบ,บ้านท่านหลายไม่เห็นพระมาหาเทระจึงถามว่าท่านเจ้าค่ะข้าผู้เป็นเจ้ามาหาบานไปที่ไหนเสไเจ้าค่ะ บรรดาพระทั้งหลายก็เรียนให้บรรดาชาวบ้านทราบว่าเวลานี้ท้าตาท่านเสียเส็จแล้วมองไม่เห็นเมื่อบรรดาพวกเขาทราบข่าวอย่างนั้นก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างฝาก,ฝากพระถวายแล้วบางคนก็ถือของท่านหลายเหล่านั้นไปถวายเองไหว้พระเทระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของท่าน ล้ปบอบวาาาาา่าท่านโยคาเขาไเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติท่านท่านอย่าได้คิดอย่างอื่นไปเลยแล้วก็ลากลับนับตแต่นั้นมาเขาทั้งหลายก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างไปจะไหว้ท่านเป็นปกติทุกวันไม่ได้ขาดสําหรับฝ่ายพระเถระเมื่อบรรลุอลาตัดผลแล้ว ก็กล่าวสอนบรรดาบิสทุทั้งหลายหกสิบรูปทั้งหลายเหล่านั้นตลอดการตลอดสมัยหมายความว่าไม่ละในการสอนเมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็พยายามสอนทุกอย่างให้อาว่าอยู่อย่างนั้นขั้นจวนที่จะออกวันออกพรรษาบรรดาพระอรหันต์พระบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรลุอรหันต์ด้วยปฏิสัมพิทาญาณทุกรูก สำหรับวันนี้มองดูเวลานี่จะต่อไปัก็ต่อไม่ไหวเวลามันน้อยก็ขอย,ย้ำตอนนี้สักนิดหนึ่งว่าท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์เป็นขั้นสุขบรวิปัสสโกแล้วก็บรรดาลูกศิษย์เป็นอาหารหันต์เป็นปร,ปริสัมมิทาย,ยานอย่างนี้มันอาจจะเกินพอดีพอควรไปเพราะอะไรเพราะว่าัรน,น่า่าสงสัยถ้าว่าอาจารย์เป็น ปฏิสัมมิทายานสอนลูกศิษย์ในหะ้เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิปัสสโกตีวิโชชรพิญโยมันเป็นของไม่แปลกทตนี้อาจารย์เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิปัสสโกเห็นผีเห็นทเนทวดาก็ไม่ได้แต่ทําไมมานั่งสอนลูกศิษย์เป็นอรหันต์ปฏิสัมมิทายานขอเรื่องความสงสัยสักนิดหนึ่ง ว่าระดับข้อรหัสปฏิสัมมิทายาเนยเวลามันน้อยผมขอพูดจำกัดหรือว่าอาภิญยาหกก็ปฏิสัมมหรือว่าวิชาสามมันขึ้นอยู่กับฌานที่เราจะพึงปฏิบัติความจริงพระจักโมุมาลท่านเดินยืนนั่งไม่นอน อาการแบบนี้จิตจะทรงตัวนานจนถึงเข้าถึงสมาบัติแปดกงพระองค์อื่นไม่ได้การเจริญรูปฌานในรูปฌานต้องอาศัยอาการนั่งเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนจิตสงบสงัดร่างกายต้องเป็นสุขมากเพราะการเจริญฌานเนี่ยถ้าร่างกายไม่เป็นสุขมันเจริญไม่ไหวสังเกตเอาไว้ดีว่าถ้าร่างกายไม่ดีนิดเดียว เพียงเท่านี้สมาธิจิตมันจะเคลื่อนตัวสำหรับพระจักุมบาลถ้าไม่นอนถ้านั่งยืนกับเดินแต่พระทั้งหลายเหล่านั้นถ้ามีการนอนมีการพักผ่อนให้ร่างกายมีแรงดังนั้นการเจริญพระสมณธรรมจรึงมีจิตเข้าถึงสมาบัติแปดคือได้รูประชานสี่และอรูประชานสี่ เมื่อจิตเข้าถึงสมาบัติแปดแล้วตอนนี้แหละท่านทั้งหลายถ้าใช้วิปัสสนาญาณเป็นคู่กับกำลังใจหมายความว่าเอาวิปัสสนาญาณคือการพิจารณาขันห้าตามที่กล่าวมาแล้วไปตามแบบฉบับของพระจักขุบาลเพื่อแบบฉบับของท่านไม่ผิด มาควบคุมการควบกับสมาบัติแปเป็นที่พื้นฐานเมื่อเป็นพระรหันต์แล้วเข้าถึงพระอนาคามีท่านผู้นั้นก็จะได้บรรลุอราตผลเป็นปริสัมมิทายานถ้าถึงพระอนาคามีก็เรียกว่าพระอนาคามีปฏิสัมมิทายานสำหรับปริสัมมิทายานนี้เรียกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องถึงอนาคามีก่อนจะได้ตแต่ชาญโลกีไม่ได้อนาบรไดาท่านัางหลายคําแนะนํำและความเป็นในความเป็นมาของพระเถระผู้เท่ามองดูเวลาก็หมดแล้วสําหรับวันนี้ขยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีเดวท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี